ปั้นเข้าไปปั้นไปแหมโอ้ยแล้วก็ได้งานฝีมืออวดความตั้งใจแบบนี้นะเจ้าที่นี่เจ้าเขาชื่อว่าแม่ปั้นดินพ่อทำสวนเป็นโฮมสเตย์อยู่ในอำเภอแม่ริมจังหวัดเจียงใหม่เจ้าใครไปใครมาโฮมสเตย์แห่งนี้นะคะก็จะสนุกกับการปั้นดินแล้วก็จะได้ชื่นชมงานสวนค่ะจากนั้นก็จะได้ชิมอาหารอร่อยเพื่อสุขภาพจากพืชผักสวนครัวแหมเป็นวิถีไทยไทยไทยนะคะเจ้าของเนี่ยนะคะก็เป็นสองสามีภรรยาค่ะคุณป้านั้นรักในงานปั้นส่วนคุณลุงก็รักงานทำสวนไม่ได้ตั้งใจทำให้เป็นธุรกิจหากำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะแต่อาศัยใจรักและใช้ความร่วมแรงร่วมใจของคนในบ้านค่ะจัดเนื้อที่ไร่กว่าๆให้กลายเป็นที่พักนักท่องเที่ยวถือเป็นตัวอย่างที่จิ๋วแต่แจ๋วได้รับความสุขกันตึงเจ้าบ้านแล้วก็ผู้มาเยือนนะเจ้า